สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สววันชัยสะดุดใจชื่อ รวมไทยสร้างชาติ ผวนแล้วเป็น รวมธาตุสร้างชัย ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความในเรื่อง รวมไทยสร้างชาติว่า ปกติการตั้งชื่อคนหรือชื่อพรรคการเมือง เขานั้นมักจะตั้งชื่อที่มีความหมายเป็นมงคล ทั้งตามหลักเลขศาสตร์ โหราศาสตร์ รวมตามคำแลกสอนแล้ว จะต้องเป็นสีเป็นเดช มีพลังแห่งความสำเร็จ เจริญรุ่งเรือง นอกจากชื่อเป็นมงคลแล้ว ทั้งคำโดยตรงและคำผวนของชื่อ จะต้องไม่เป็นอัปมงคล นายวันชัยยังระบุด้วยว่า ช่วงวันหยุดตรุษจีน เบาๆสบายๆ ผมลองเอาชื่อพรรคการเมืองมาบวกกับเลข ผวนคำดูว่าพรรคไหนเป็นอย่างไร ไปสะดุดใจตรงที่พรรครวมไทยสร้างชาติ นึกไม่ถึง แปลกมาก เอาชื่อพรรคมาผวนคำแล้ว พิลึกพิลั่นกว่าพรรคอื่นๆ เช่น พรรคเพื่อไทย ผวนคำก็เป็นไผ่เทื่อ พรรคภูมิใจไทย ผวนเป็นไผ่ใจทูม ส่วนประชาธิปัตย์ก้าวไกล ไทยสร้างไทยผวนไม่ได้ พลังประชารัฐผวนแล้วเป็นพรัฐประชารัง ชาติไทยพัฒนาเป็นชาติพาพัฒนัย ไม่มีความหมายอะไร แต่พรรคที่แปลกมหัศจรรย์พันลึกก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติ ผวนแล้วจะเป็นรวมธาตุสร้างชัย หมายความว่าอะไร ซื่อตรงและคำผวนเป็นมงคลหรือไม่ จะรวมธาตุไปสู้รบปรบมือหรือไกล มันทำไมเป็นเช่นนี้ ดูหน้าดูหลัง ตรวจดวงชะตากันมาหรือยัง เห็นคนเอามาพูดกันเยอะ ว่ารวมธาตุไปสร้างชัย รวมไทยไปสร้างชาติ มันจะไหวเหรอ ทำไมมันมาบรรจงลงตัวที่ชื่อนี้ นายวันชัยระบุต่ออีกว่า ถ้าเปลี่ยนชื่อพรรคได้นะ ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อพรรคอะไรดีนะ ก็ขอแนะนำว่าเป็นพรรควัดไก่เตี้ย เขตตลิ่งชัน จะสงบร่มเย็นเป็นสุข โชคดีตลอดกาลนาน ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กตู่เจอดี วัยรุ่นตะโกนไล่ ลุงตู่เมื่อไหร่จะออกไป หลอกลวงประชาชน ไหนบอกไม่เล่นการเมือง เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดเล่งเน่ยยี่เสร็จแล้ว พลเอกประยุทธ์เยี่ยมชมตลาดเก่า เล่งบ๊วยเอี้ยะ และย่านการค้า ร้านอาหาร ถนนเยาวราช โดยมีกองเชียร์ส่งเสียงตะโกน สู้ๆตลอดทาง โดยพลเอกประยุทธ์เดินทางพบปะประชาชนพร้อมแวะเข้าไปทักทายบ้านประชาชนถึงในบ้าน พร้อมกับทำสัญลักษณ์มือมินิฮาร์ท พร้อมโบกมือทักทายและกล่าวคำว่าขอให้มีความสุขขอให้ร่ำรวยทุกคนขอให้ช่วยกัน พลเอกประยุทธ์ยังได้เล่นป๋องแปงอย่างอารมณ์ดีด้วยทั้งนี้ในช่วงเดินทักทายประชาชนอากาศร้อนทำให้พลเอกประยุทธ์ได้ถอดสูทออกเหลือเพียงเสื้อเชิ้ตสก๊อตสีชมพู ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงหนึ่งพลเอกประยุทธ์ยืนให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่ดีขึ้น โดยเฉพาะย่านเยาวราชปรากฏว่ามีหญิงวัยรุ่นคนหนึ่งซึ่งพอเห็นว่าเป็นพลเอกประยุทธ์จึงได้ตะโกนเสียงดังใส่ว่าลุงตู่เมื่อไหร่จะลาออกซึ่งพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ตอบโต้อะไรนอกจากนี้ยังมีประชาชนส่วนหนึ่งตะโกนบอกว่าผู้สมัครรถติดมากไปแล้ว ช่วยเดินหลบหน่อยประชาชนขอใช้ถนนบ้างช่วยหลบหน่อย นอกจากนี้มีชายคนหนึ่งตะโกนว่าหลอกลวงประชาชนไหนบอกไม่เล่นการเมือง นอกจากนี้ยังมีประชาชนที่ขับรถบางคนนั้นบีบแตรไล่ด้วยแต่พลเอกประยุทธ์และแกนนำรวมไทยสร้างชาติก็ยังคงเดินเท้าหาเสียงต่อ ความคืบหน้าล่าสุดชินวรสะกิดบิ๊กตู่ถ้าไม่ใส่ใจงานสภาระวังแรงกดดันให้นายกต้องมาจากสส นายชินวรบุญเกียรติสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะ รองประธานคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรวิปรัฐบาลให้สัมภาษณ์ถึงการแก้ไขปัญหาสภาล่มว่าความจริงเราพยายามตลอดให้สภาสามารถเดินหน้าต่อไปได้เพราะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติมีแนวทางประการแรกคือการขอความร่วมมือจากทุกพรรคให้ร่วมกันรักษาองค์ประชุมและสสที่ลาออกไปนั้น เพราะองค์ประชุมลดจำนวนตามไปด้วยส่วนสสที่ยังอยู่จึงควรปฏิบัติหน้าที่โดยพร้อมเพรียงกัน ประการที่สองคือเราได้แสวงหาความร่วมมือโดยนำกฎหมายที่เห็นพ้องต้องกันมาพิจารณาก่อนเช่นในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติที่ค้างวาระอยู่ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมส่วนวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนั้นเป็นการประชุมร่วมรัฐสภานัดพิเศษเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบหนังสือสัญญาข้อตกลงระหว่างประเทศและพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอให้ตัดอำนาจสวโดยโหวตเลือกนายก และคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีต้องมาจากสสเพื่อให้ทุกอย่างสามารถเดินต่อไปได้ ประการที่สามคืออยู่ที่การตรวจสอบ ของพี่น้องประชาชนว่าสภาในช่วงสุดท้าย ผู้บริหารประเทศได้ให้ความสนใจกับระบบสภาแค่ไหนอย่างไร และสมาชิกสภามีการตระหนักรู้ในเรื่องของผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนที่ออกมาเป็นกฎหมายอย่างไร ตนนั้นจึงได้ฝากผ่านสื่อมวลชนและภาคีเครือข่ายภาคประชาชนต่างๆ ขอให้ช่วยกันติดตาม เพราะระบบรัฐสภาเป็นระบบที่อาศัยเสียงข้างมาก และต้องเคารพเสียงข้างน้อยที่จะขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหา และเป็นเรื่องปกติที่ใครมีเสียงข้างมาก จะได้เป็นรัฐบาล ในส่วนที่เป็นเสียงข้างน้อยก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้าน เรื่องของฝ่ายค้านนั้นและฝ่ายรัฐบาลเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องขององค์ประชุมต้องรับผิดชอบร่วมกัน ผมอยากฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีและฝ่ายบริหารว่าต้องให้ความสำคัญกับสภาด้วย ไม่เช่นนั้นเสียงเรียกร้องที่ให้นายกมาจากการเลือกตั้งจะมีมากขึ้น โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์เห็นด้วยที่จะแก้คุณสมบัตินายกรัฐมนตรีให้ต้องมาจากการเลือกตั้ง และยกเว้นคุณสมบัติที่ให้สวมีสิทธิ์โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี เรายังมีจุดยืนเหมือนเดิมในเรื่องนี้ นายชินวรกล่าว เมื่อถามย้ำว่า หมายความว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ควรลงสมัครสสใช่หรือไม่ นายชินวรกล่าวว่าเป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์ต้องพิสูจน์ตัวเอง เพราะ มาอยู่ในสถานะที่เป็นนักการเมืองแล้ว ถ้าท่านยอมรับการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้วยระบบรัฐสภาก็ต้องให้ความสำคัญต่อสภา ความคืบหน้าล่าสุด เพื่อไทยฟันธง นายกไม่กล้ายุบสภาหนีซักฟอก ขืนทำ เหมือนฆ่าตัวตาย นายสมคิดเชื้อคง สสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงความคืบหน้าของการเตรียมอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา หนึ่งห้าสอง ซึ่งรัฐบาลยืนกรานให้เวลาแค่ สอง วันว่า ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เวลา สิบห้านาฬิกา คณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎร วิปสามฝ่ายจะประชุมกัน โดยมีนายสุชาติตันเจริญ รองประธานสภาคนที่หนึ่ง เป็นประธานการประชุม เรานั้นจะพูดถึงเรื่องนี้กับคณะรัฐมนตรีด้วย ยืนยันที่จะขอ แต่คงไม่ขอพูดถึงจำนวนวัน จะพูดถึงจำนวนชั่วโมงมากกว่า ซึ่งเรานั้นต้องได้ไม่น้อยกว่าเดิม หากได้แค่สองวัน แต่จำนวนชั่วโมงนั้นต้องไม่น้อยกว่าเดิม เรานั้นจะสามารถจัดสรรได้ เพราะเคยทำมาแล้ว โดยอาจอภิปรายดึกหน่อย แต่หากจะให้สบายๆ เช้าเลิกเย็นก็ควรจะให้สามวัน ไม่ต้องไปเลิกตีหนึ่ง ตีสอง ซึ่งจะเหนื่อยกันทุกฝ่าย และยืนยันว่า อยากได้วันอภิปรายก่อนวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ แต่เท่าที่คุยกับนายอนุชา นาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า รัฐมนตรีบางคนนั้นติดเดินทางไปต่างประเทศ ตนก็บอกให้ขอให้ท่านนั้นไปคุยกันใหม่ เจรจานอกรอบไปแล้ว แต่เขานั้นแจ้งความจำนงว่าอยากได้หลังวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เมื่อถามว่าจะมีการชิงยุบสภาเพื่อหนีการอภิปรายหรือไม่ นายสมคิดกล่าวว่าหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ชิงยุบสภาก่อนซักฟอก ก็เหมือนฆ่าตัวตายไปในตัว คนเป็นนายกไม่ทำหรอก เพราะประกาศตลอดว่าไม่กลัวอภิปราย หากชิงหนีไปนั้นก็แสดงว่าเขากลัวฝ่ายค้าน เขาจะเสียเอง ฉะนั้นน่ะ ตนยังมั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์อาจไม่กล้ายุบสภาในช่วงนี้